สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง สบายดียามแลงๆพี่น้อง
ดำนาจ้างคน เขาบ่ได้เอาเขาเยี่ยงทับได้เขาป้าขอได้แล้วเขาก็อยาก มันงาม เขาแม่เนาะ เพิ่นผ้ามาแห้งว่าเพิ่นอ่านมือประเทศแหละ ยายเพิ่น มือเด็กก็ตายเลยแหละ มันบอกคือหัน
มาแต่สามนา
โตให้สวนนี่
สิ บ่ สิหยอดหยอดไปซะก่อนนะ
เดี๋ยวจอดเบิ่งเขาเอ้ย
ยายแปรบ่เคยเห็นเขา
เบิ่งเขาอ่ะโตอันยืน
ตัวดำใหม่น่ะก็ติดผ้ากัน
เขาสวนนี่
ปวดหัวเด้
เออ
ธรรมดาบ่
มันยังดำน้ำหลังนี่
ปุ้ยอันนี้นะ มันจะบ่ได้เกี่ยวมันแหละไอ้นะห้องดีดำขาสองมันก็ง่างๆขึ้น
หญ้าเนี่ยนะขึ้นแล้วเนาะนี่
เฮ้ยลกแหน่ได้นี่เขาลงลกมือหนึ่ง ยังได้สามีนะ แถวลุมนะเบิดบ่เลย แถวลุมนะลกบ่แล้วเบิดบ่เลย หนาเป็นนาสมาคันหนาแถวบ่จะเบิ่งดูหาแน่มาดูเป็นอะไรแท้นะขั้น
มันเป็นปืน
ฮะ
มันเป็นปืน
อันนี้บ่
เอามันคือบ่เป็นว่าอันนี้
มันได้หยานะ
หน้าเขาเถาอันนั้นเนาะ
ปุถะเปนะเบิดทงหมอกกันพรยอดบ่เขียว
เบิดเนาะ
พระอีตู
ไปทางมาไปทางมา
มาบวบ มันอื้ออีเรื่องมันอื้อก็เกิดเองเนี่ย
เดี๋ยวแปลมาแต่สามหน้าพี่น้องก็เลยมาแวะ
ฮะตัวนี้คือใหญ่ให้ไม่ช่วย
ตัวนี้ก็เป็นอยู่มันหาบ่ได้มันเป็นตาแก่
อืม
มันดันบัดใหญ่ไว้ นะ
ต้นบักกบกันไม่เด้
เออนี่เด้มันก็อยากเป็นนี่เนาะ
อ เฮ้ยมันเป็นหมาเลยตัวนี้ เฮ้ย
วนมาลูก
นี่นะสิ มาเก็บอันเดี๋ยวก็สดายเดี๋ยวจะมันแก่เมื่อไหร่กินนี่ต้มเนียนมันก็แซ่บ
มาเก็บเลยเราอยาก โอ้ ย อันไผช่วยเกณฑ์เขาบัดบ่ได้บอกพ่อว่าจะ
อือ
พ่อบ่อยู่อันลูกบ่อยู่
เราบ่อยู่
ลาจัง
บัดพ่ออยู่เฮือนพอลูกบ่อยู่
เฮาก็
หมูกว่า
นี่ลูกชายเราอันโทรหาดอกเสร็จ
อืมบ่บักเกียมเราอ่ะใครเอาจากไปเรา จูเห็นใครเอาจากไปเรา เราถามบักเกียม
แบบ พวยสีมาเอามื้อนะ นึงเอาแล้วมาต้ม
ว่า บ่รู้นะมือนะถุย
กูก็ถาม
ปุ้ยเนาะชาติตระกูลชูเจ้านี่สมาอันเดียวมันดูมือยายแปรกับแม่
เดี๋ยวยาย
คันถือหน้าไปเด้อ
เอาครีมนะท่าแน่ครีมท่าหนาน่ะ
กับละ 3,000 น่ะนะครีมป้อมน่ะซื้อให้เราแน่
เฮานี่
ซื้อแล้วแต่เราบ่ทา
แน่ จมหาสิ มีก็บ่ท่าน่ะบ่
ท่าโลดน้ำจะบอก
กูใส่กูก็เศร้าเลยเด้กูใส่แต่ก็ได้
อืมท่าเนี่ยคือว่าแล้วท่าก็ไปกำกะมันก็ออกคือเก่า
อ๋อ
บ่ออก
บ่ออกมันก็ไข่จักหน่อย
มันก็กินบอกไม่
อืม
อันบักพริกขาวอันสองสามต้นนะบ่นั่นเอามา
ของมัน
เออเออ
เออ
เอาหาก็พอได้เก็บในสวนนั่นหนึ่ง
นี่เด้เอามาแต่น้ำเจ้ากับอันเด้สองอ่ะ
บักใหญ่
คือบ่เอางัวเขามากินนะเขาบ่
เฮานี่แหละบ่เอาเข้าของงัวบ่มีเข้า
เสือก็ล่วง
อย่ามันหลวงอย่ามันเลย
อืม
คันเขาไปแล้วเลี้ยงก็ได้อยู่คอยเลี้ยงหลัดช่องคนอย่ามันไปเฮ็ดกกของอิหยังของเขาเจ้า คันงัวสลอกสลวดแล้วก็บ่จะเอา
บักบก
งัวบ่มีเข้าลักเทื่อเขาก็เอาเข้าอยู่เนาะ
เขา ให้มันยาวๆกว่านี้ซะก่อนจังสิเอาเขาให้
ลาดสองคนแท้อยู่เนาะ
คือไปเอาผ้าแน่ไปไว้
มันกิน เลี้ยงหั้นนะเลี้ยง
มันหิวก่อน
มันนี่หิวแล้วก็มันกัดผวดผวดหย่อง
ไปไว้ไปเอาปี
เอามาหยัง
ไปเอาปี
มึงดูผู้สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆก็บ่ได้แนมเบิ่ง
เวียดไปอันบ่เวียดนะเมื่อแล้วบัด
อยู่ใกล้ๆก็บ่ได้แนม
จนแล้วเขาเจ้า
เมื่อแล้วเขาเจ้า
เบิ่งมึงดู
มา
เขา
บัดมาเห็น
มันฝนตกเขาเจ้าละเมื่อ
บัดนี้สิแล้วแหละอันนี้เราก็โฮงรถเราก็ดิ
เอออีพ่ออีแม่
เขาจะแม่นเขาเจ้าเฮ็ดงาม
โฮงรถนี่
ฮะ
อิหยังงาม
เว้าอัน นั้นแล้วเว้าเลียดนะ
เทข้านนี่คักเนาะ
เออเท่หากว่าก็จะมันบ่ถือสิมาอีก
ไป ยังก็บ่ถือ
อ้าว
จังแหละมันบ่ถือนะ
บ่ถือแบบบุ้มติหะ
เออ
แบบที่แม่บักเต้ว่างเมียนบ่ถือให้ทุบเด้อแต่เฮือนหลังนึงทุบอยู่ช่องเถื่อบ่
เออ
อันน่ะ
ไป
ก้อนอิฐนี่ อันน่ะบ่ทันเนาะสาดน้ำบ่ทันเนาะ
อืม
ย่านตะพ้นเห็ดนั่นแหละ อันพ้นเห็ดแล้วโอ้ยเปื่อยป้านขี้โม่
เฮ้
ยุ้ยเฮือนพ่อประคอดนะเพิ่นเอาก้อนอิฐน้อยเพิ่นเห็นแล้ว
โอ้ยตัวมันบ่แข็ง
อีตกเกตเขาเตี้ยน่ะ
อันบล็อกตัวเด้นางบล็อกตัวน้อยน่ะ ตัวสี่หูน่ะ
โก้ย เช้า
อันนี้มันหกหูอันนี้เนาะ
เออฮอกชุมเฮานี่หกคู่อีดใหญ่
อืม
ขนาดหินเจียเจียยังบ่แตกแกแป้
อันอย่าไปเอาอันบล็อกน้อยอันอีกน้อย
เห็นพ่อประคอดดอกอามาในเฮือนน่ะ
โอ้ยมันเปื่อยเขาอบบ่ได้
เฮือนเพิ่นเห็นน่ะ ว้ายฝนตกมามันก็สาดเข้าไปเปื่อยรวมๆให้ก็ยัง
อืม อยากให้หอมก็หาเอาผ้ามาปาดได้เด้อ
บ่
ไปเสร็จละเสร็จก่อนจ้ะ
ฮะ
เอาเก็บหอมนะให้อันนั้น ให้เอามีดเดี๋ยวไปมือเด็ดแต่แท้
ยังสิแม่แม่อีบุกอยู่ได้เดือน
ฮะ
แม่อีบุกอยู่ได้
แม่ก็แม่
อันที่เอาน้ำมัน รถไถ บ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้อะไรดอกคน
เขามากเลยก็ให้เขา
อีกก้อนป้าเอ้ย
สิสาวหน้าดำฮอดเดือน10พุ่นว่าซั่น
ได้เลยนะคันดู
อืม
มือเจ็บๆก็ยังบ่อยู่บ่หยุดนะ
ห่วย อยากได้เฮ็ดหยัง
ได้เห็ดเพื่อนบ่
ว่าอยากได้พอได้ใช้บ่รู้มีบ่พอได้แก้
เออ
สอบหนึ่งก็แม่นเนาะยายแปรสอบหนึ่งก็ได้ล่ะ
ห่วยใครก็ขอทานแต่ว่า
อืม
เฮ็ดแล้วนะ
มันหญ้านะก็ไม่ใช่นะหญ้าบางๆหญ้าดินทรายนะ
เออ เฮ็ดแล้วนะ ว่าสิมีเหือมีแห้ง
ประกันน่ะมันอยากหย่าแล้วมันเมื่อย
น่ะ
แม่ฮะบ่หย่าถ้ามึงบ่สงสารก็แล้วแต่มึงว่ะ
อืม
ถ้ามึงบ่สงสารหรอกกูว่ะ
เมื่อยยังได้ลูกเคยจ้ะน่ะบ่เมื่อยหยังโลกกาก็บ่ได้โลกนำ จักสิพ่อเมื่อยยังเด้มีแต่ไถนาเท่าน่ะไถนาก็พ่อ
ใครให้
ไอ้หน้า
ได้เท่าเนาะ
เฒ่า
เฒ่านั่นเถอะ
ไถนาก็พ่อเฒ่าโลกกาก็บ่ได้พ่อว่าสิใส่กระบุกกระบำ
ไม่ ที่ ได้ตัววานนี่
สิไปเมื่อยอิหยังพ่อกระดอเด้ขยืนสิมาลูกตั้งแต่ตีสี่ตีห้าว่าจักโลกกาดำนากุ่นๆ
ว่าวานนี่ห่วย ถ้าชูบ่สงสารกูก็อย่าแล้วว่ะ
อืม
อย่าโลดว่ะ
อืม
สิคอยเฮ็ดไปว่ะ
อืม
สิว่าเขาสู้บ่สงสารทั้งสู้บ่อยากกินก็อย่าโลดว่าสิ
กระจูบ่อยากใช้เงินบ่
อือเขาสู้บ่อยากกินสู้บ่อยากใช้นะคันบัดเงินสู้บ่คือมั่งแท้ว่าสิ
เฮ็ดเพื่อขายได้ลูกเอ้ยนี่
เออ เฮ็ดก็บ่พอสิได้หัว อย่างตั้งตีนไปได้นะพวกอีซีน่ะธรรมดานี่แหละ อยากเฮ็ดมันก็เฮ็ดมันบ่อยากเฮ็ดแล้วมันก็ไปลงบ้านก็เบิดมื้อก็บ่อยากมา
ธรรมดา
แม่นสิบ่เห็นในหูในตา
มึงช่วยเขาแล้วนะ
อืม
เฮ็ดกินหยัง
จักบักแหลมันสิทอดนกแอ่นบ่เขาเจ้าอยากปิ้งก็บอกมันนะเมียนปิ้งเด้อ
อีหยัง
อือฮึ
นกแอ่นน้อยตัวส่ำเว้าขอโทษนำตัวส่ำโปรตีน
หาม
ตัวละ2,000กีบซื้อมาแต่ปักเซมื้อไปปักเซ
แล่ แล่เอ้ย
เจ้าก็บอกให้มันจงไม่ให้เจ้ามันสิทอดกินเบิดปะจะได้หะ
บ่และใช่น่ะคือเห็นมาแต่พก
ฮะ
นกแอ่นน่ะมึงสิทอดบ่
ไปเลาะทางไหนอีกบาทเนาะ
เบิดแล้วแนวเอาน่ะ ชีนไปสายมันไปเอาอันปีบ่ มันเข้าสวนบ่
ไม่ไงเอามาได้แล้วว่าไม่ไง
ยัง
อืมยัง
ยัง
ยังไร
ยังหลายบ่
นี่มันทันได้ถึง
มาแต่ใช่นะ
นี่ก็อันนั้นนี่แต่ว่าบ่แม่นลุงเอาออกมาให้เสียเมื่อบ่จ๊ะ
เออเอาเมื่อบ่เบิด
ขึ้นหาแนวใส่อยู่ มาเอามาแต่แท้ก็ต้องว่าจะอัน
มาเรื่อนแหละแม่มันบ่ให้กินนม เต้าหู้ มาอีกแล้วพ่อมึง เส สีนไปเอาปีอ้าวพี่น้องเอ้ยจบคลิปสำนี้เด้อพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง เหมือนเพื่อนหาดหลุดบ่อนไว้หลุดไม่ติพี่น้อง บ่ได้อยู่ใกล้อยู่หากบ่ได้เบิ่งจักเทื่อมันบังแล้วก็บ่ได้แนม ส่องมันเพราะว่าสิแล้วแหละ ก่อแล้วบ่แล้ว จะสำเฮือนหลังหนึ่ง สุดยอดมากๆเลย มันไปเอาปี มันไปหาเอาปี
แต่เก่ายังว่าเขาอัน เราฮิตไปจ้างเนาะ
แซ่บอยู่ลาบเท่าคืนนี่ลืมถาม
อืม
พอกินอยู่บ่ คันอยากอีกแล้วให้อีซี่มาสู่เด้อ
เออว่างเรียกก่อน
อืม
ไปจากอันนะ
สิหาแต่ว่าหยังไปแต่เช้าเอา
ยืนชายก็
บ่ถ้าไปเอาหั่นแหล้ว7 โมงแล้วก็มา7 โมงปลายแล้วก็มาฮอดก็พอดีลาบกินแซ่บได้เฮาลาบเมื่อคืนน่ะเปื่อยไปน้ำน้ำเลยอุ้ยขาคือยังยายแปร อือ
อันเบิ่นว่าจากสามตะกร้า
สามโลด
ม่วนนั่นน่ะสามไปน้ำ
อืม
แล้วก็เพิ่นว่าสิสาวไปน้ำ
เช้าหน้าน่ะ
เออมันหน้าบ่มีหญ้าเนาะ
เช้าไปโลดคันดู
หน้าดินทราย
เฮ็ดไปโลดแหละ
หาก็ได้ช้องให้หน้าสาว
เข้ามาอีก
เออ สาวไปเรื่อยๆกล้ายังหลายแต่ตัดถิ่มก็บ่ว่า จะได้มันอันบ่ไปตาเอาแล้วก็ตัดให้งัว เขาก็ยังดำหลาย
ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง